สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้ากองทัพพม่ายังคงสูญเสียหนัก กลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์เร่งเกณฑ์ทหาร สำนักข่าวอิราวดีรายงานว่ากองทัพพม่ายังคงสูญเสียฐานที่มั่นทางทหารหลายแห่งในรัฐฉาน รัฐอาระกัน รัฐยะไข่ เขตมันดาเล เขตมะกวย เขตสกาย และเขตตะนาวศรีอย่างต่อเนื่องในช่วง 3 วันที่ผ่านมาโดยหลายพื้นที่ทั่วประเทศยังคงมีการสู้รบกันดุเดือด ความคืบหน้าในภาคเหนือของรัฐฉานนั้น ฝ่ายต่อต้านนำโดยกองกำลังปะล่อง TNLA สามารถยึดฐานที่มั่นของทัพพม่าลาจี ตั้งอยู่ในเมืองโหลง เขตเมืองจ๊อกเม ทางเหนือของรัฐฉาน นอกจากนี้ยังสามารถยึดฐานทัพพม่าอีกแห่งหนึ่งในเมืองม่านตง ทางเหนือรัฐฉานเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันทางฝ่ายของ TNLA ยังคงเปิดฉากโจมตีกองทัพพม่าในเมืองน้ำคำและเมืองก๊วยข่าย โดยกองทัพพม่าตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศอย่างหนัก มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ส่วนความเคลื่อนไหวในเขตว้านั้น กองทัพว้าประกาศให้ผู้ลี้ภัยที่อพยพมาจากพื้นที่อื่นๆ และเข้ามาพักพิงในเขตว้าให้รายงานตัวและทำบัตรประชาชน ยังสถานีตำรวจ รวมทั้งให้ลงทะเบียนรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่นำมาด้วย เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย อีกด้านหนึ่ง สื่อไทยใหญ่ ไทยใหญ่ทีวีออนไลน์ได้รายงานว่ากองกำลังโกก้างหรือ MNDAA ได้จับกุมเยาวชนที่เป็นชาวไทยใหญ่ว้าและชาวคชิน ซึ่งเป็นผู้ลี้ภัยสงครามจำนวน 7 คนอายุระหว่าง 17-27 ปี ไปเป็นทหารในกองทัพ จนถึงขณะนี้ยังไม่ทราบชะตากรรม มีรายงานว่ากองทัพโกก้างได้ออกประกาศว่าประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมของตนจะต้องเป็นทหารทุกครอบครัวคนละ1คน โดยครอบครัวไหนมีสมาชิกครอบครัว 5 คน จะต้องเป็นทหาร 3 คน ทั้งเพศหญิงและเพศชายอายุ 15-50 ปี หากครอบครัวไหนไม่สามารถส่งบุตรเข้ามากองทัพได้ ผู้ปกครองจะต้องเป็นทหารแทน โดยกำชับต้องรายงานสมาชิกในครอบครัวทั้งหมดให้ตรงกับข้อมูลจริง หากสถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว และพบว่าครอบครัวไหนไม่ช่วยเหลือกองทัพจะถูกดำเนินคดีเอาผิด เกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารในรัฐฉานนั้น ไม่เฉพาะแต่ในเขตควบคุมของกองกำลังโกก้างเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมมาถึงเมืองแสนหวี เมืองจีและเมืองโกดข่ายด้วย NUG โวทัพพม่าใกล้ล่มสลาย ตัดมาดอประกาศไม่เอาผิดทหารที่ไม่แจ้งลา สำนักข่าวมิชิมารายงานว่านางซินมาออง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ หรือ NUG ซึ่งจัดตั้งโดยฝ่ายสนับสนุนประชาธิปไตย ได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารนิเคอิเอเชียแมกกาซีนที่กรุงโตเกียวว่ากองทัพพม่ากำลังล่มสลาย เพราะเผชิญกับกลุ่มติดอาวุธต่อต้านรอบด้าน อย่างที่ไม่เคยเผชิญมาก่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของ NUG กล่าวตอนหนึ่งด้วยว่า ขณะนี้ขวัญกำลังใจของทหารพม่าอยู่ในระดับต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะสูญเสียเหตุผลที่จะบริหารปกครอง นอกจากนี้มีทหารพม่าหนีทัพมาร่วมกับ NUG เป็นจำนวนมาก และค่ายทหารพม่าส่วนใหญ่ก็พร้อมที่จะยอมวางอาวุธและยอมแพ้โดยเชื่อว่ากองทัพพม่าพร้อมที่จะสลายเอง เนื่องจากถูกโจมตีจากฝ่ายต่อต้าน รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศของ NUG กล่าวว่า NUG มุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนกองทัพที่ไม่เป็นมืออาชีพให้เป็นกองทัพที่อุทิศตนเพื่อปกป้องประชาชนและสถาบันซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง ของการเปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประชาธิปไตย นอกจากนี้รัฐบาล NUG ไม่ได้ต้องการที่จะยุบกองทัพทั้งหมด แต่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงกองทัพ โดยต้องการวีรบุรุษและนักปฏิรูปเข้ามาทำงานในกองทัพ โดยความเคลื่อนไหวขั้นต่อไปจากฝ่ายต่อต้านกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามการเจรจาทางการเมืองจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากผู้นำกองทัพพม่าไม่ยอมปฏิบัติตามฉันทามติ 5 ข้อของอาเซียน ความคืบหน้ากว่าพม่าจะรู้ตัวก็เจ็บหนัก สัญญาณว่ารัฐบาลทหารเมียนมากำลังพยายามแก้เกม พลิกฟื้นสถานการณ์ ความรุนแรงจากการถูกกลุ่มชาติพันธุ์รุมถล่มได้เริ่มขึ้นแล้ว ดูได้จากการเดินทางเยือนกรุงปักกิ่งของนายตานช่วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเมียนมาที่บินลัดฟ้าไปพบกับนายหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาภายใต้กำหนดการเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศล้านช้างแม่โขงหรือ LMC ครั้งที่ 8 ที่มีเมียนมาจีนเป็นประธานร่วม เพราะกรณีนี้สำนักข่าวอิราวดีสื่อสายต่อต้านรัฐบาลเมียนมารายงานอ้างแหล่งข่าวว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเมียนมาได้ขอนายหวังอี้ให้ใช้สิทธิพลเมืองของรัฐบาลจีนช่วยคลี่คลายสถานการณ์ประสานงานกับกลุ่มพันธมิตรชาติพันธุ์โกก้างตะอางอาระกันที่กำลังรุมถล่มกองทัพเมียนมาในตอนเหนือของรัฐฉานยื่นเงื่อนไขพิเศษว่า รัฐบาลทหารเมียนมาจะให้กลุ่มชาติพันธุ์แก้ไขเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของเงื่อนไขสันติภาพและให้หลักประกันว่าพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายผู้นำรัฐบาลเมียนมาให้ไฟเขียวพร้อมสำทับมาด้วยว่า จะยอมตกลงเรื่องของสิทธิประโยชน์ของกลุ่มชาติพันธุ์เพิ่มเติมโดยเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นชัดเจนประการแรกว่ารัฐบาลเมียนมารู้ตัวแล้วว่าไม่สามารถรับศึกหลายด้านได้อีกต่อไปเพราะนอกจากการสู้รบในตอนเหนือของรัฐฉานแล้วกองทัพเมียนมายังต้องรับมือกับการลุกฮือโจมตีของกลุ่มชาติพันธุ์ในรัฐอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นรัฐยะไข่รัฐชีนรัฐคชินรัฐสกายรัฐกยารัฐกยีนรัฐมอญไปจนถึงรัฐพะโคเรียกได้ว่าเกือบจะครบทุกรัฐอยู่แล้วประการที่2รัฐบาลเมียนมารู้ตัวแล้วว่าต้องคุยกับใครเพราะมีรายงานก่อนหน้านี้ว่ารัฐบาลจีนมีความไม่พอใจที่รัฐบาลเมียนมาไม่ยอมจัดระเบียบปราบปรามเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์ผิดกฎหมายตามพรมแดนอย่างจริงจัง จนทำให้ต่อมานั้นทางกลุ่มของ MNDAA ซึ่งส่วนใหญ่มีเชื้อจีนฮั่น ตัดสินใจเอาใจรัฐบาลจีนบุกโจมตีเมืองตามพรมแดนและจับตัวกลุ่มอาชญากรคอลเซ็นเตอร์ส่งข้ามแดนไปจีนให้จีนนั้นดำเนินคดี และประการที่ 3 จากสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้น ในขณะนี้แสดงให้เห็นเลยว่ากลุ่มที่เป็นภัยคุกคามแก่รัฐบาลเมียนมานั้นมีอยู่ 3 กลุ่มหลักๆก็คือ 1. กองกำลังติดอาวุธประชาชนหรือ PDF ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกลางประสานงานกับกลุ่มชาติพันธุ์ 2. กลุ่ม MNDAA ที่บุกโจมตีอย่างหนักในตอนเหนือของรัฐฉาน และ 3. กองกำลังติดอาวุธกะเหรี่ยงที่อ้างว่าใกล้ยึดรัฐกะยาและกำลังบุกเข้าไปในรัฐพะโคทางตอนใต้ของกรุงเนปิดอร์ รัฐบาลเมียนมานั้นคงรู้ตัวแล้วว่าจำเป็นที่ต้องลดความตึงมือหากทำสำเร็จขจัดภัยคุกคามไปได้สักแนวรบคงมีทหารหายใจปรับกระบวนทัพกันใหม่ความคืบหน้า Aftershock ศึกพม่าส่วยชายแดนไทยเบ่งบาน ศึกภายในพม่ากระทบถึงไทยเมื่อผู้ลี้ภัยจากการสู้รบทะลักสู่ศูนย์พักพิงตามแนวชายแดน เพิ่มโอกาสทองให้กับเจ้าหน้าที่ไทยหากินกับส่วยจากผู้อพยพคนต่างด้าวเป็นล่ำเป็นสันยิ่งกว่าเดิม ทั้งเรื่องของการทำบัตร10 ปีสวมสิทธิ์เป็นคนไทยซื้อที่ดินอาคารประกอบธุรกิจในไทยที่ทำอย่างเป็นล่ำเป็นสันมานานจนมีคนต่างด้าวอยู่ไทยเกินกำหนดกว่า 2 ล้านคนปัญหานี้กระทรวงมหาดไทยจะปัดความรับผิดชอบไม่ได้ ในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิหรือสนธิทอล์กเมื่อ 8 ธันวาคมที่ผ่านมานายสนธิลิ้มทองกูลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ในเครือผู้จัดการได้กล่าวถึงผลกระทบจากสถานการณ์สู้รบในรัฐทางตอนเหนือของพม่าระหว่างกองทัพรัฐบาลทหารกับกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่เขตปกครองพิเศษโกก้างเมืองเล่ากาย ซึ่งปะทุตั้งแต่ 27 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาซึ่งจนขณะนี้ได้ขยายวงกว้างไปตามเมืองสำคัญหลายแห่ง ทั้งนี้ระยะแรกสงครามในพื้นที่เขตปกครองพิเศษโกก้างที่มีอาณาเขตติดกับชายแดนจีนทางมณฑลยูนนานแต่ก็มีคนไทยเรานั้นได้รับผลกระทบโดยตรงเช่นกัน เพราะระหว่างที่มีการทำสงครามโดยฝ่ายนักรบชาติพันธุ์มีเป้าหมายเพื่อการกวาดล้าง 4 ตระกูลใหญ่ เมื่อรวมกับตระกูลหมิงกลายเป็น 5 ตระกูลใหญ่กลุ่มจีนเทาที่เข้ามาทำธุรกิจการพนันทั้งเปิดบ่อนการทำพนันออนไลน์ค้าประเวณีและขบวนการคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่เขตปกครองพิเศษโกก้าง 4 ตระกูลใหญ่ แห่งโกก้างนั้นนำโดยตระกูลหลิว หลิวเจิ้งเสียงหรืออีกชื่อคือ หลิวอาเป่า ตระกูลไปหรือไปสัวเฉิง ตระกูลเว่ยหรือเว่ยเชาเหริน ตระกูลหลิวหรือหลิวกัวซี ขณะเดียวกันกลับปรากฏพบข้อมูลคนไทยไม่ต่ำกว่า 300 คนวงเล็บตามข้อมูลเชิงลึก น่าจะมีคนไทยนับพันคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปทำงานขายบริการทำงานเป็นพนักงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์และบ่อนการพนันกลางเขตปกครองพิเศษโกก้างที่ตอนนี้ถือเป็นสมรภูมิรบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศพม่าอีกด้วย โดยคนไทยทั้งหมดนี้มีทั้งสมัครใจไปร่วมขบวนการทั้งถูกหลอกเข้าไปร่วมหรือถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวก็แล้วแต่ อย่างไรก็ตามทางการไทยของเรานั้นก็ได้ใช้การเจรจาผ่านผู้แทนระหว่างประเทศไทยประเทศพม่าและประเทศจีนเพื่อให้การช่วยเหลือคนไทยบางส่วนออกมาได้ มีเหลืออยู่บางส่วนที่ต้องติดอยู่ค่ายทหารพม่าเพื่อรอการส่งตัวกลับมาสู่มาตุภูมิให้ได้อย่างปลอดภัยเหตุการณ์ดำเนินไปตามครรลองของสถานการณ์ที่ควรจะเป็น